ถ้าชอบดูละครเรื่องนี้นะครับ ดูออนไลน์ได้ที่แอป oneD หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท วันดี ดอท เน็ต สดได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ
ปีนี้เกิดเรื่องวุ่นวายขึ้นมากนะคะ แต่การประกวดก็จบลงไปแล้ว ลัดดาจัดการ งานมอบมงกุฎขึ้นใหม่อีกครั้ง ตอนนี้มงกุฎไปอยู่กับคนที่เหมาะสมแล้ว ส่วนคุณพสุด ลัดดาก็จัดการให้แล้วเหมือนกันค่ะ ถึงลัดดาจะเกลียดเวทีนี้มาก แต่ลัดดาก็คงไม่ยอมให้เขามาทำลายเวที พี่นัทไม่ต้องขอบคุณลัดดานะคะ เพราะคนที่จะทำลายพี่นัท ต้องเป็นลัดดาคนนี้คนเดียวเท่านั้น พี่นัทรีบหายนะคะ เราเจอกันครั้งต่อไป ลัดดา ไม่ออมมือแน่
พี่นัทเป็นยังไงบ้างคะ คุณหมอบอกว่าพี่นัทอาการดีขึ้นมากแล้ว ปีนี้เหนื่อยหน่อยนะคะพี่นัท แต่เราก็ผ่านพ้นกันมาได้ เด็กทุกคนก็มีความสุขตามวิถีทางของตัวเองค่ะ ลูกของโบเขาก็หายดีแล้วนะคะ
อ่อนนะครับ
ร้อนหรือเปล่าเนี่ย
อ่ะช่วยกันเป่าช่วยกันเป่า
แล้วเขาก็รู้แล้วค่ะว่าใครเป็นพ่อของเด็ก
ผลตรวจ ดี เอ็น เอ ค่ะ
พี่ไม่จำเป็นต้องดูหรอกโบ ไม่ว่าผล การตรวจ ดี เอ็น เอ มันจะออกมาเป็นยังไงก็ตาม ต้นคือลูกของพี่
พี่ทิมดูเถอะค่ะ เพื่อความสบายใจของโบ โบเองก็อยากรู้เหมือนกันค่ะ
แต่ไม่ว่าผลมันจะออกมาเป็นยังไงก็ตาม โบและต้นคือคนที่พี่รัก และพี่จะขอดูแลโบและต้นแบบนี้ตลอดไปโบ ต้นคือลูกของพี่โบ ต้นคือลูกของพี่โบ
เธอเป็นนางฟ้าหรือปีศาจฉันก็ไม่อาจยั้งหัวใจ
ถ้าชอบดูละครเรื่องนี้นะครับ ดูออนไลน์ได้ที่แอป oneD หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท วันดี ดอท เน็ต แอปเดียวที่จะรวมละคร ซีรีส์ วาไรตี้ ซิทคอม จากช่องวัน สามสิบเอ็ด และช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า และผู้ผลิตชั้นนำอีกมากมายเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น จี เอ็ม เอ็ม ที วี หรือว่าเช้งนะครับ ดูฟรี โหลดฟรีได้แล้ววันนี้ กดตรงนี้ได้เลย